เพิ่งมาถึงนะคะหลบฝนเพิ่งมาถึงได้แป๊บนึงเนี่ย เพราะว่าพอดีแม่อ้อมปล่อยน้องต่ายเพิ่งเก็บน้องต่ายเสร็จ ก็ เช็ดตาให้หลบฝนนิดนึงเช็ดรอบๆตาให้ ดูแววตานะคะ ว่าหลบฝนต่างจากตอนนั้นมาก แล้วจะนั่งคอตั้งอยู่นี้ตลอดเวลา แต่ว่าไม่ได้มีทีท่าว่าจะมีอาการดุร้ายหรืออะไรนะ แต่ว่าดูแข็งแรงขึ้นมากมาก น้ำเกลือสองขวด พักผ่อนไปอีกสองวัน ไม่ไม่มีท่าทีสลบสลายเหมือนเดิมๆดูตาดูหน้า หน้าตาสดใสไหมหน้าตา <laughs> สดใสจนน่ากลัวไหม <laughs> ดุไหมหลบฝนดุไหมฮะ ดุไหมครับ หลบฝนดุไหมครับ บอกก่อน ดุไหม ฮะ ดุไหม คือ พอปล่อยเสร็จเขาเอามาส่งก็วิ่งมาหลังบ้านเลย นอนแหมะอยู่ตรงนี้ แม่เตรียมข้าวเตรียมน้ำไว้ให้แล้วเรียบร้อย แต่ว่ายังไม่ได้กิน เป็นไงคะ เอฟ ซี เห็นแล้วเป็นไงคะ อืม เดี๋ยวบ่ายๆก่อนนะ แม่ค่อยไปเคลียร์เรื่องค่าใช้จ่ายตอนนี้ เดี๋ยวแม่ต้องไปหาก่อนว่าแม่จะเอายังไง ว่าจะมีอะไรพอจะไปแบบไอ้นี่ได้บ้างหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปจ่ายให้เย็นๆหน่อยบ่ายๆหน่อย แม่ทำงานบ้านให้เสร็จก่อน เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปซื้อกระพวนมาใส่คอให้ใหม่ เพราะว่าอันเก่าแม่ให้หมอตัดทิ้งวันนั้นมันฉุกละหุกก็เลยตัดทิ้งไปซะ จะได้ไม่มาบีบตรงคอของลูกฝน เพราะว่าต้องใส่พอลล่าด้วยอย่างเงี้ย ก็เลยต้องเอาออกก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ เราไม่อยากจะไปดึงไปรัดคอเขาดูหน้าดิ ผิดจากเมื่อตอนนั้นเลยอะ่ะ ดูตาดิ เนาะ ใช่ไหมหลบฝน ใช่ไหมครับ จับมือได้ไหมครับ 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 จับมือได้ไหมลูก อืม จับมือได้ไหมครับ จับมือได้ไหมฮะ ลูบหัวได้ไหมอืม ลูบหัวได้ไหม ไม่งับนะ ไม่งับนะ แล้วเดี๋ยวต้องไปซื้อไส้กรอกมาให้กิน ใส่ยัดยา อืม ดูแข็งแรงขึ้นเนาะ อืม ดูตา ดูตา ดูตาซะก่อน